สวัสดีครับ นี่คือ Video Blog ตอนที่ ห้าสิบหก ของ ที ที เอ ซาวด์ Consultant นะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะครับ ในตอนที่ ห้าสิบหก นี้นะครับ จะเป็นการกลับมาของหมวดหมู่บ่นลูกค้านะครับ ซึ่ง ผมได้รับคำแนะนำจากที่ปรึกษาผมทั้งสามคนนะครับ ว่าให้เลิกทำสักทีนะฮะไอ้หมวดหมู่นี้นะครับ แล้วก็ให้คงของเก่าอยู่ไว้ นั่นเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับ ถึงแม้ผมจะทำหมวดหมู่ที่เกี่ยวกับการบ่นลูกค้า ออกมานะครับ เพื่อที่จะพยายามที่จะบอกให้ลูกค้าเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ย attempt บางอย่าง หรือสิ่งที่ลูกค้าทำบางอย่าง หรือสิ่งที่ลูกค้าปฏิบัติกับเราบางอย่าง มันไม่ถูกต้อง มันไม่เหมาะสม หรือมันไม่ professional นะครับ ในเชิงของ business practice แล้วก็ในเชิงของการทำงานร่วมกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกฮะมันเป็นดาบสองคมจริงๆนะครับ ก็มีลูกค้าหลายรายเช่นเดียวกันที่ พยายามที่จะค่อนขอด หรือว่าพยายามที่จะ แขวะเราบางๆนะครับ ทุกครั้งที่เราไปทำงานด้วยว่าอู้เดี๋ยวจะเข้ามาอยู่ในหมวดหมู่บ่นลูกค้าอีกแล้วสิอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยเลิกทำไปสักพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องกลับมาทำใหม่นะครับ นั่นเป็นเพราะว่า เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมานะครับ ผมเพิ่งเจอลูกค้ารายหนึ่งนะครับ โทรมาหาผมด้วย สิ่งที่ ทำให้ผมรู้สึกเกรี้ยวกราดที่สุดในช่วงเวลาทั้งปีที่ผ่านมานะครับ มาเริ่มอย่างนี้ครับ มาเริ่มมาจากตอนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมกำลังนั่งทานข้าวอยู่กับเพื่อนอยู่ที่ร้านอาหารนะฮะ แน่นอนว่าเวลาที่เลิกงานเนี่ยมันจะต้องเป็น ช่วงเวลาส่วนตัวแล้วถูกไหมครับ ทีทีเอซาวกับโตติงต๊องนะครับ เราไม่ได้แจ้งไว้ในเว็บไซต์นะครับว่า สามารถโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เนื่องจากว่าเราเป็น provider เราเป็น supplier นะครับ แน่นอนบางครั้งเนี่ยจะมีลูกค้าหลายรายที่ อาจจะมีปัญหาและต้องการการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับ หรือว่าต้องการคำปรึกษาอย่างเร่งด่วน เราสามารถทำให้ได้ฟรีๆนะครับ ผมจะไม่รู้สึกโกรธเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณโทรมานอกเวลางานแล้วสิ่งที่คุณโทรมาเนี่ยมาเร่งด่วนจริงๆ เราจะได้ร่วมงานกันหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราช่วยได้เราช่วย มันเริ่มมาจากเมื่อประมาณช่วงประมาณเมษายนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผมได้ไปขายไมโครโฟนให้เขาจำนวน สาม ตัว นะครับ แค่นั้นครับ ไมโครโฟนสามตัวครับ ซึ่งเวลามันก็ผ่านมาได้ปีเศษแล้วนะครับ น่าจะสักประมาณ หนึ่ง ปีกับอีก สาม เดือนนะครับ ผมได้รับโทรศัพท์วันนี้ตอน สองทุ่มครึ่ง คำถามแรกที่เขาถามผมกลับมาก็คือ ทำไมไมโครโฟนของคุณโตเสียงไม่ดีเท่ากับตอนที่คุณโตมาส่งมอบ หรือตอนที่คุณโตเอาตัวทดสอบมาให้ลอง ผมงงสิครับ ผม warranty อุปกรณ์ของผมทุกชิ้นก็จริงนะฮะ ผ่านมาปีกว่าแล้วมันก็ควรจะหมด warranty แล้ว มันทำให้ผมเกรี้ยวกราดมากครับเพราะอย่างที่หนึ่งเลยที่ที่ผมคิดอยู่ในใจก็คือ คุณซื้อไมโครโฟนผมไปสามตัว นะฮะ สองตัวแรก เป็นตัวรองครับ ผมให้คุณลองสองสัปดาห์ คุณเอาไมโครโฟนผมไปลอง แล้วคุณก็ตอบกลับมาว่าคุณจะซื้อเอาตัวรองเลยได้ไหมก็เอาสิผมก็เลยขายตัวรองให้สองตัวนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่คุณจะบอกว่าไมโครโฟนของผมเนี่ยเสียงไม่ดีเท่ากับตอนที่ผมเอาตัวรองมาให้ไอ้คุณที่เอาไปไอ้ตัวที่คุณเอาไปนะคือตัวรองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือ อุปกรณ์ที่เป็นระบบเสียงของคุณผมไม่ได้ยุ่งเลยนะครับผมไม่ทราบเลยว่าคุณใช้อุปกรณ์อะไรบ้างแล้วในช่วงหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนที่ผ่านมาคุณไปทำอะไรกับระบบของคุณบ้างทีนี้ผมสอบถามไปสอบถามมาครับเขาก็เพิ่งแพลมมาให้อีกนิดนึงครับบอกว่า เนี่ยล่าสุดเนี่ยก็คือมีคนเอาไมโครโฟนมาให้ลองหนึ่งตัวเสียงเนี่ยหนากว่าโทนดีกว่าเยอะเลยคุณมีอะไรมาเสนอเพิ่มอีกคืออะไรนะ คุณให้ผมเสนออะไรคุณก็ไปเพิ่มล่ะในเมื่อคุณมี mindset ที่คิดว่าของที่อีกเจ้าเขาเอามาเสียงมันดีกว่าโอเคคุณบอกให้เสนอเพิ่มผมเสนอเพิ่มไปผมก็บอกกันเลยว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่าสิ่งสิ่งที่ผมให้คุณไปเป็นไมโครโฟนรุ่นตัวท็อปแล้วนะฮะที่ใช้สำหรับงานของคุณ และอีกยี่ห้อนึงเขาเอามาเสนอก็เป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยไม่แปลกที่ว่าจากสองผู้ผลิตเนี่ยถ้าเกิดเป็นไมโครโฟนที่อยู่ในเกรดเดียวกันเนี่ยมันจะมีบุคลิกที่ไม่เหมือนกัน อ่ะคุณอาจจะรู้สึกฟังแล้วคุณจะอาจจะรู้สึกไปชอบอีกอันหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ก็ได้เหมือนกับตอนที่คุณมาฟังของผมแล้วคุณบอกเฮ้ยเสียงมันดีมากคุณจะขอซื้อตัวรองของผมก็ได้คือไม่ต่างกัน ผมแนะนำตัวใหม่ผมแนะนำอีกยี่ห้อหนึ่งไป คุณก็บอกว่าแพงเกินไปแล้วก็กลับมาคำถามเดิมคุณมีอะไรจะมาเสนอไหมมึงดูถูกสติปัญญากูเกินไปหรือเปล่า เพราะว่า กูกำลังกินข้าวอยู่กับเพื่อนกูตอนประมาณสองทุ่มกว่า คุณโทรมาแล้วคุณถามคำถามโง่ๆอย่างนี้คือคุณต้องการอะไรผมอยากจะถามกลับไปมากเลยว่าคุณต้องการอะไร แต่ว่าเนื่องจากว่าคุณเป็นลูกค้าผมไม่สามารถที่จะถามคุณไปตรงๆอย่างนั้นได้การสนทนาวนอยู่อย่างนี้ประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับตั้งแต่ประมาณสองทุ่มสิบนาทีไปจนถึงประมาณสองทุ่มครึ่ง มันเริ่มหงุดหงิดขึ้นเรื่อยๆผมก็พูดด้วยใช้ใช้คำพูดที่มีน้ำเสียงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะพอคุณบอกให้ผมเสนอผมเสนอไปแล้วพอผมบอกราคาคุณบอกว่าแพงไปแล้วคุณก็วกกลับมาที่เดิมว่าทำไมไมโครโฟนของผมอุปกรณ์ของผมถึงเสียงไม่ดี เท่ากับวันแรกที่ส่งมอบหรือตอนที่ผมเอาตัวรองมาให้คุณจนในที่สุดนะครับลูกค้ารายนี้ก็มาบอกผมว่าครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นปัญหามากเลยนะมันเป็นปัญหามากเลยมันเป็นปัญหาคือผมก็จะถามกลับไปว่าคุณมันเป็นปัญหาแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรนะฮะเหมือนกันที่ผมอยากถามคุณมากเลยว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการให้ผมช่วยอะไรไหมนะฮะเครื่องเสียงก็ไม่ใช่ระบบของผมคุณเอาแค่ไมโครโฟนผมไปไมโครโฟนผมเป็นส่วนหนึ่งแค่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบเสียงของคุณ คุณต้องการให้ผมทำอะไรครับเขาต้องการให้ผมไป diagnose ปัญหาให้ฟรีอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วคุณไม่กล้าพูดคุณกลัวว่ามันจะดูน่าเกลียดไปสำหรับคุณคุณห่วงภาพลักษณ์ของคุณหรือเปล่านะฮะผมจะบอกเลยครับว่าสถานที่ทำงานเนี่ยสถานสถานที่ที่คุณอยู่เนี่ยห่างจากกรุงเทพไปอ่ะสี่ร้อยกิโลเมตร คุณคิดว่าผมจะไปให้คุณฟรีเหรอครับแล้วยิ่งถ้าเกิดคุณมาพูดกับผมอย่างนี้นะฮะถ้าไม่ได้มีความรู้สึกสนิทชิดเชื้อหรือว่าความใกล้ชิดต่อกันเป็นการส่วนตัวหรือความเสน่หากันเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าใครก็โกรธครับถ้าเกิดว่าคุณ กล้าพอที่จะบอกว่าเฮ้ยมันมีปัญหามันมีปัญหามากมีปัญหามากเลยนะแล้วคุณโตมาดูให้หน่อยเดี๋ยวนี้ อ่าโอเคถ้าเกิดคุณกล้าพูดแล้วคุณกล้าที่จะเรียกให้ผมมาฟรีๆ คุณก็ควรจะวัดกับผมด้วยการพูดอย่างตรงไปตรงมา อย่าแคร์ภาพลักษณ์ของคุณมากนักนะครับผมบอกเลยอย่าแคร์ภาพลักษณ์ของคุณมากนักเพราะว่าใน การมองหรือว่าในในจุดยืนของคนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของสายโทรศัพท์ที่คุณกำลังโทรหาเขา มองภาพลักษณ์ของคุณเละไปแล้วครับการทำวิดีโอบล็อกในตอนที่ห้าสิบหกนี้นะครับซึ่งกำลังจะจบลงในอีกไม่กี่วินาทีจากนี้ เป็นสิ่งที่ผมต้องการทำขึ้นมาเพราะว่าผมต้องการที่จะบอกให้ลูกค้าหลายๆรายรู้นะครับถึงความเป็นส่วนตัวนะครับธุรกิจ แน่นอนว่าบริหารด้วยคนนะครับคนก็ต้องมีความเป็นส่วนตัวนะครับ คุณสามารถโทรมาหาเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะพร้อมจะฟังเรื่องที่มันดูแล้วมันไร้สาระจากคุณนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินจริงๆถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าเรามาขอคำปรึกษาดูหรือว่าอาจจะดูว่าเราช่วยเหลืออะไรได้บ้างเราจัดการให้ได้ครับนะฮะขอแค่อย่างเดียวครับคือให้มันจบเป็นตอนๆจบเป็นเรื่องๆนะครับแล้วก็ ขอให้เจตนาของคุณเนี่ยมันชัดเจนก็พอนะครับคุณจะมาด้วยเจตนาอะไรคุยกันตรงๆเป็นคนจริงเลยครับคุยอย่างคนจริงกันเลยนะครับแล้วเราก็จะตอบกลับไปอย่างจริงแล้วก็แฟร์เช่นเดียวกันครับขอจบวิดีโอบล็อกตอนที่ห้าสิบหกแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ